สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับเดลเกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนๆอาเซียนมาฝากนะครับหลังจากที่ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับฟุตบอลชายสามารถเอาชนะติมอร์เลสเตไปได้ 10-0 ครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยของเรานะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยติมอร์เลสเตเนี่ยในเรื่องมาตรฐานเนี่ยทีมชาติไทยดูดีกว่าเยอะอะไรแบบนี้นะครับแต่โอ๊กกลับมองว่าเกมนัดเปิดสนามครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยตัวก็อาจจะยังไม่ครบด้วยนะครับการชนะ 10-0 เนี่ยเอาจริงๆมันเป็นการเรียกขวัญและกำลังใจเรียกความมั่นใจได้ดีเลยนะครับให้กับน้องๆนะครับซึ่งวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนอาเซียนมาฝากครับรวมถึงครับสถานการณ์ในกลุ่มเรานะครับนั่นก็คือการเสมอกันของมาเลเซียแล้วก็กัมพูชานะครับวันนี้เกอร์มีคอมเมนต์ของแฟนมาเลเซียมาฝากนะครับซึ่งพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะเดือดพอสมควรนะครับกับผลงานนะครับซึ่งแน่นอนว่าโอเกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้นะครับอาเซียนคัพเนี่ยก็ได้เปิดสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและวันนี้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็ลงเล่นนัดแรกเจอกับทางด้านของติมอร์เลสเตครับแน่นอนว่าทีมชาติไทยของเรานะครับด้วยอันดับโลกเนี่ยก็ดูดีกว่าติมอร์เลสเตอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับสไตล์วิธีการเล่นตัวผู้เล่นเนี่ยเราก็ดูดีกว่านะแต่แน่นอนครับในเกมวันนี้ครับถ้าเราออกสตาร์ทไม่ดีเนี่ยโอ๊กว่าจะส่งผลกระทบทั้งทัวร์นาเมนต์มีความเป็นไปได้นะครับเพราะว่าบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยเกมนัดแรกสำคัญนะครับซึ่งแน่นอนครับพลพรรคนักเตะชาวไทยของเรานะครับก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังนะครับสามารถเอาชนะไปได้ 10-0 เลยทีเดียวนะครับก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับเพื่อนๆซึ่งแน่นอนครับอีกคู่หนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าส่งผลกระทบโดยตรงเหมือนกันนะนั่นก็คือการเสมอกันนะครับระหว่างมาเลเซียกับทางด้านของกัมพูชาครับเพื่อนๆโอ้โหนี่คอมเมนต์ของแฟนมาเลเซียก็เดือดพอสมควรซึ่งวันนี้เกอร์มีมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเราไปเริ่มกันที่คอมเมนต์ของแฟนอาเซียนที่พูดถึงทีมชาติไทยกันก่อนเลยดีกว่านะครับ คอมเมนต์แรกครับมาจากอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยยังคงแข็งแกร่งพวกเขาชนะ 10-0 ได้พวกเขาทำได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับอันนี้มาจากทางฝั่งของอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าเต็มที่แล้วแหละติมอร์เลสเตแต่สู้ประเทศไทยไม่ได้จริงๆคอมเมนต์ต่อไปมาจากเวียดนามนะครับเขาบอกว่า Congratulations Thailand พวกคุณทำได้ยอดเยี่ยมจากเวียดนามคอมเมนต์ต่อไปนะครับอันนี้มาจากทางฝั่งของมาเลเซียนะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ฉันคิดไว้อยู่แล้วล่ะว่าทีมชาติไทยเนี่ยต้องยิงประตูติมอร์เลสเตได้เยอะแต่ฉันก็ไม่คิดว่าจะถึง 10-0 นะและคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางฝั่งของมาเลเซียนะครับเขาบอกว่าเกมบุกของไทยประมาณนี้แหละพวกเขามีความแข็งแกร่งในแนวรุกฉันคิดว่าทีมอื่นๆที่เจอทีมชาติไทยเนี่ยพวกเขาจะต้องเจอกับเกมที่ยากลำบากอย่างแน่นอน และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแชมป์เก่าและแน่นอนพวกเขายังสร้าง character ที่ดีในการเล่นพวกเขาเล่นด้วย ความแข็งแกร่งความดุดันอันนี้มาจากมาเลเซียนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับยังคงมาจากทางด้านของมาเลเซียนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเหนือกว่าติมอร์เลสเตชัดเจนคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากอินโดนีเซียนะครับเขาบอกว่าฉันหวังว่าติมอร์เลสเตเนี่ยจะสามารถชนะทีมใดทีมหนึ่งได้บ้างนะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากมาเลเซียนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆฉันคิดว่าประเทศไทยเนี่ยพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆเกมอย่างแน่นอนคอมเมนต์ต่อไปมาจากฟิลิปปินส์นะครับเขาบอกว่าติมอร์เนี่ยสู้เต็มที่แล้วแต่ไม่สามารถสู้ทีมชาติไทยได้คอมเมนต์ต่อไปมาจากมาเลเซียครับเขาบอกว่ายินดีด้วยนะประเทศไทยชนะได้ 10-0 คอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าติมอร์เลสเตเนี่ยพยายามเต็มที่แล้วแต่สู้ทีมชาติไทยไม่ได้อันนี้มาจากอินโดนีเซียนะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากทางฝั่งมาเลเซียครับเขาบอกว่าประเทศไทยยังคงแข็งแกร่งเหมือนเดิมพวกเขาเล่นได้ดีจริงๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากทางฝั่งของมาเลเซียนะครับเขาบอกประมาณว่ามีธงชาติมาเลเซียธงชาติไทยแล้วก็มีหัวใจตรงกลางประมาณนี้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งจริงๆนะอันนี้มาจากทางฝั่งของมาเลเซียนะครับคอมเมนต์ต่อไปครับมาจากทางฝั่งของอินโดนีเซียครับเขาบอกว่าติมอร์เลสเตพยายามทำให้ดีขึ้นในเกมถัดๆไปทีมชาติไทยแข็งแกร่งเกินไปถึงแพ้นัดนี้ก็ไม่เป็นไร และคอมเมนต์ต่อไปนะครับมาจากทางฝั่งของอินโดนีเซียครับเขาบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนอาเซียนที่อกนำมาฝากเพื่อนๆครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาก็จะพูดเป็นทิศทางเดียวกันนะครับว่าทางฝั่งของทีมชาติไทยเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับส่วนติมอร์เลสเตเนี่ยสู้แล้วแต่มันสู้ไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าไทยเราก็เป็นแชมป์เก่านะครับแล้วก็สไตล์วิธีการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะมีความดุดันพอสมควรมันเลยทำให้ทางฝั่งของติมอร์เลสเตเนี่ยสู้ได้ลำบากจริงๆนะครับทีนี้เราไปดูคอมเมนต์ของแฟนมาเลเซียกันสักนิดนึงครับหลังจากที่พวกเขาเสมอกับกัมพูชาไป2-2นะครับเพื่อนๆคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่ามันเป็นการเปิดตัวที่พวกเราเนี่ยไม่ค่อยสวยเลยนะฉันคิดว่าเราจะต้องทำให้ดีกว่านี้ในเกมนัดถัดไปและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าเกมนัดนี้พวกเราเนี่ยจะต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีเก็บเกมนัดนี้เป็นประสบการณ์ประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถึงแม้ผลงานมันจะดูไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่แต่เราก็ต้องกลับมาทำให้เต็มที่ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกประมาณว่าเราจะเป็นราชาอาเซียนเราจะมาเสมอกับกัมพูชาไม่ได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแม้แต่การที่มาเลเซียจะได้แชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมันยังยากเลยนะถ้าพวกเราเล่นได้แค่นี้คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสิ่งที่พวกเราต้องทำก็คือกลับไปแก้ไขพวกเราเสมอกับกัมพูชามันเป็นอะไรที่พวกเราเนี่ยจะต้องกลับไปทำให้ดียิ่งขึ้นในเกมถัดไปและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยพวกเราเสมอกัมพูชานี่ก็น่าจะ feeling เข้าใจได้เพื่อนๆนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราต้องการเป็นแชมป์เนี่ยพวกเราจะต้องทำให้ดีกว่านี้นะการเสมอกับกัมพูชาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าเจอไทยเนี่ยพวกเราน่าจะโดนยิงสู้ไม่ได้อย่างแน่นอนถ้าพวกเราเล่นได้เท่านี้และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากๆที่พวกเราเนี่ยจะต่อกรกับทีมอื่นและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันไม่อยากจะนึกเลยว่าถ้าเจอกับประเทศไทยเนี่ยพวกเราจะเป็นอย่างไรคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าถ้าพวกเราเจอทีมชาติไทยเนี่ยพวกเราไม่รอดแน่และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาเหมือนประมาณว่ามีลงเขาเรียกลงสกอร์ real time นะตอนเม้นอยู่เนี่ยทีมชาติไทยคงจะแข่งอยู่นะครับเหมือนเขาลงมาว่าไทยตอนเนี้ยนำทางด้านของตีมอร์ไป 6-0 แล้วนะประมาณนี้นะครับ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าถ้าเล่นได้แค่นี้เนี่ยพวกเราจะไม่สามารถเอาชนะทีมไหนได้เลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขนาดเจอกัมพูชายังสู้ไม่ได้พวกเราเนี่ยท่าทางจะไม่รอดซะแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันไม่อยากจะคาดคิดเลยว่าพวกเราเสมอกับกัมพูชาและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราจะสู้กับไทยอย่างเต็มที่แต่ฉันคิดว่าพวกเราจะแพ้นะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงดีฉันคิดว่าวันนี้ฉันคงนอนไม่หลับแล้วล่ะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราเสมอกับกัมพูชาพวกเราจะต้องกลับไปสร้างทีมกลับไปฝึกซ้อมให้แข็งแกร่งมากขึ้นนะ feeling ประมาณนี้นะครับ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนมาเลเซียครับที่พวกเขาก็ต้องบอกว่าเดือดพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาได้หมายมั่นปั้นมือนะครับจะเป็นแชมป์รายการนี้ครับเพื่อนๆแต่ว่าการเสมอกัมพูชาเนี่ยมันก็ทำให้ไฟของพวกเขาในการเชียร์เนี่ยมันก็อาจจะดูมอดๆลงไปบ้างนะครับซึ่งอกมองว่าในเรื่องของอาเซียนเนี่ยฟุตบอลอาเซียนเนี่ยมันเสมอกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วทีมชาติไทยของเรายังเคยเสมอกัมพูชาในการแข่งขันซีเกมเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนั้นแต่เราต้องเข้าใจด้วยนะในมุมของเขาที่เขาประสบเพื่อนๆนะคือแฟนๆมาเลเซียเขาประสบโดยตรงไงเพื่อนๆแผลมันยังสดอยู่ก็เลยอาจจะแบบว่าเดือดๆนิดนึงนะครับแล้วเขาก็จะมีพูดด้วยนะว่าถ้าเล่นแบบนี้เจอทีมชาติไทยไม่รอดแน่ๆในมุมมองของเขานะครับเพราะเขามองว่าเขาก็คงจะมาแย่งที่1ที่2กับทีมชาติไทยในกลุ่มนี้แหละถ้าว่ากันตามฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นก็เอ้ารอดูกันครับบอลทัวร์นาเมนต์แบบนี้เปิดสนามมานะครับหลายทีมเนี่ยเน้นกับเกมนี้พอสมควรอย่างทีมชาติไทยของเราเนี่ยเจอกับติมอร์เลสเตก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคชนะไป 10-0 ส่วนมาเลเซียเนี่ยเปิดหัวอาจจะไม่สวยแต่ว่าพวกเขาก็คงจะลุ้นในเกมถัดๆไปนะครับก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับกับทางด้านของฟุตบอลอาเซียนคัพของเรานะครับ Oaker ก็จะมาทำคอมเมนต์หลังเกมให้เพื่อนๆแบบนี้แหละครับเพื่อนๆยังไงก็เกาะตามเกาะติดนะครับทีมชาติไทยของเราไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวอลเลย์บอลแล้วก็ฟุตบอลนะครับจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ